เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอกับเขาแล้ว อุ้ยอีหลาอีนางเอ้ย โอ้ยไปไป เจอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอกับเขาแล้ว นี่ดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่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  อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ สามดอกสามดอก สามดอกอ้วนๆเลย เดินมาสิบกิโล เพิ่งสิพอเฮ็ด โอ้ยได้สามดอกก็คุ้มค่าละ คุ้มค่าคุ้มค่า